พากย์เสียงภาษาไทยเลยน้องวินวิ โอ้เพื่อนสมบัตินั่น เปิดไปหน้าต่อไป เพื่อน เพื่อนฉันว่านะถ้าเราไปปล้น ของตอนนี้เราคงโดนจับแย่เลย หุย ยามไปแล้วว้าวสมบัติแวววาวทั้งสร้อยไข่มุกกับเพชรสองชิ้น ว้าของหาย เพราะเพื่อนวันนี้เราดีมากเลยนะเนี่ยที่ปล้นของมาได้ทั้งเพชรสองชิ้นกับสร้อยไข่มุกหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ อีกหน้าต่อไป พวกเราโดนจับเข้าคุกเพื่อนฉันมีแผน แหกออกจากคุก เมื่อเราออกไม่ได้แล้ว กอฟฟี่กอฟฟี่เพื่อนฉันว่านะเราออกไปดีกว่า หน้าต่อไป อุ้ยโจรหาย ขับรถไล่ล่าโจรอ้า รถลื่นเออเพื่อนเพื่อนฉันต้องการเอาตังไปให้โจรอีกคนนึงน่ะ อืมอย่างนี้นะอย่างเงี้ยอย่างน้อยฉันก็เซฟตังไว้ได้โอ้พวกเจไม่รู้เลยว่าฉันคือตำรวจ จบ